โอ้รดน้ำ มะกล้วยเต็ด พบค่ำค่อยได้รด รดกลางวันไม่ได้ครับ รดกลางวันเขาจะร้อน เหมือนจะเอาน้ำร้อน ไปราดเขาอะไรประมาณนะ ต้องรดเวลาเย็นๆนี้ ต้องเวลาพบค่ำนี้ พบค่ำยามเย็น พบค่ำยามเย็น ตะเวนลอด ปลายขื่อ แสดงว่า มีขื่อบ้านนั่น คือบ้านเจ้าชาย โอ้ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำรดมะนาวด้วย โอ้มะนาวนี่ได้กินลูก รดใบเขาด้วย รดที่โคน อ้อมะนาว อีกไม่ถึงสองปีได้เห็นลูกแล้วนี่ โตขึ้นมาละ ล้อมกรอบยางไว้อย่างดี สุดยอด ท่านี้มั้ง โอ้ปลายังอยู่หรือมั้งนี่ คงยังไม่มีใคร มาฉกเจ้าไปกินนะลูก โอ้ยังอยู่ยังอยู่เห็นหางอยู่ เห็นหางอยู่นะครับ โอ้เห็นหางอยู่เห็นหางอยู่ด้านในนะในรูในโพรงนะ โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นไหมครับเห็นหางไหม เห็นยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวเอาอาหารมาโปรยให้อีก น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ ท่าน นายกท่านไม่ปล่อยให้น้ำเหือดแห้งนะ ท่าน สงสารเมตตา ลูกหลานนะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดกิ่งไผ่ออก ที่ปกคลุม แนวเส้นทางน้ำไหลนี่เด้อยายฟองเอ้ย ขออนุญาตแล้วเพิ่นว่าตัดเถอะเพิ่นว่า ลำพังเพิ่นคงไม่มีแรงตัดแล้วเพิ่นว่าตัดเลยน้อยเอ้ยเพิ่นว่า ปกคลุม น้ำไหล ดีไม่มีดีมีเศษโสโครก แมงอะไรเขาปล่อยตามน้ำมาก็เป็นได้บางทีเห็นแมวตายก็มีไก่ซากไก่ตายก็มีไหลตามน้ำมาค้าง จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่อไป อย่างเราใช้น้ำอยู่บริเวณนี้ เราต้องดูแลรักษา รักษาความสะอาดไปในตัว เป็นทั้งผู้ใช้และเป็นผู้ผู้รักษาด้วย ทั้งเป็นผู้ใช้ ทั้งเป็นผู้รักษาขึ้นมา ไม่ใช่แต่ใช้ ใช้ไม่รักษามา เหมือนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เวลาดีให้ใช้เพิ่นว่า เวลาไข้ให้รักษาเพิ่นว่านะ ตำราเพิ่นว่าไงนะ เวลาดีเจ้าจง ใช้เขา เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยต้อง รักษา นี่ต้นไม้ อีกหน่อยก็ได้กิน ฮ่าดีละดีละ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกคู่หนึ่ง เอาอีกคู่หนึ่ง โอ้ต่ำนะน้ำ ท่าน้ำดีมาก ท่าน้ำดีมาก ต่ำ ตักง่าย เดี๋ยวจะลด ระบายน้ำ ให้เจ้าไก่ นี่ นี่ ลดน้ำให้เขาครับ ลดเขาต้นไม้ โคนต้น นี่ก็จะเย็นขึ้นไป หารังไข่เขา เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ ประโยชน์ ทู in วัน ได้ทั้งลดต้น อ่าลำไย ได้ถึงระบายความเย็น ให้ เจ้าน้องใหม่เนาะลูกเนาะ น้องปีใหม่เนาะ ทูอินวันเนาะลูกเนาะ โอ้มันร้อนไม่ร้อนดู มัน มันอาปาก คืออาการระบายความร้อนเขานะครับ อาปากหายใจโรยละลิม <laughs> อดเอาลูกอดเอา ถ้าลดน้ำที่โคนต้นไม้ละ ความเย็นคงแผ่ขึ้นไปหาเองอยู่ เดี๋ยวเอาอีกคู่เนาะ เอาฉ่ำๆนะลูกเนาะ ฉ่ำๆเนาะ เคเคได้ลดให้อีก เอาชุ่มฉ่ำไปเลยเนาะ จะได้ระบายความร้อน เป็นการระบายความร้อนอีกแบบ